สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยกับทุกท่าน ในเรื่องที่หลายๆ คนอาจจะเคยตั้งคำถามไว้ในใจว่าทำบุญแบบไหนจึงจะได้เจอคู่แท้ เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงคำถามของหนุ่มสาวที่กำลังมองหาคู่ชีวิตนะครับ แต่ยังเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับคนวัยทำงาน และแม้แต่คนสูงวัย เพราะเราสามารถเก็บไว้สอนลูกหลาน เพื่อให้เขาเลือกคู่ชีวิตที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่เพราะความพอใจชั่วครั้งชั่วคราว แต่เพราะเป็นคู่แท้ที่เกื้อกูลกันทั้งทางโลกและทางธรรมครับ บางคนไปขอพรที่วัด ขอพรจากพระ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ทำไมถึงยังไม่เจอคู่แท้ แท้ที่จริงแล้ว การที่คนเราจะพบเจอคู่แท้นั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นเรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของกรรมดีที่สอดคล้องกัน คู่แท้คือคนที่มีพื้นกรรม และแรงของบุญ ใกล้เคียงกันกับเรา เมื่อบุญและใจตรงกัน ก็จะดึงดูดกันเองโดยธรรมชาติ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการสร้างบุญให้ถูกทาง และให้บุญนั้นตรงกันกับพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ คู่แท้ในทางธรรม หมายถึงกัลยาณมิตร ผู้ร่วมบุญ ไม่ใช่เพียงคู่รักในรูปแบบชายหญิงเท่านั้น คือคนที่ช่วยกันพัฒนาใจให้สูงขึ้น และสนับสนุนกันไปในทางที่ดี คู่แท้จะไม่ทำให้เราทุกข์เพิ่มขึ้น แต่ทำให้เรามีสติ มีศรัทธา และอยากทำความดีมากขึ้น คู่แท้ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่คือคนที่เราสามารถเติบโตทางจิตใจร่วมกันได้ ดังนั้นถ้าอยากเจอคู่แท้ ต้องเริ่มจากการทำบุญที่พัฒนาใจของเราให้พร้อมต่อความรักที่มีสติ มาดูกันครับว่ามีบุญอะไรบ้างที่เป็นบุญพื้นฐานที่ต้องทำให้ครบ คือ 1. บุญจัดการให้ทาน การให้ทานทำด้วยใจเมตตา จะสร้างพลังแห่งการดึงดูดคนใจดี ควรให้ด้วยความสบายใจ ไม่หวังผล ไม่เลือกหน้าควรให้ด้วยความสบายใจ ไม่หวังผลตอบแทน หรือการให้สิ่งของ เงิน ทอง อาหาร น้ำ หรือแม้แต่รอยยิ้ม ก็เป็นการให้ทาน ให้เพื่อผู้อื่นมีความสุข จะทำให้เราได้พบคนที่ให้ความสุขกลับมาเช่นกัน 2. บุญจากการรักษาศีล คือคนที่รักษาศีลจะมีกายวาจาใจที่สงบ พลังของความสงบนี้ดึงดูดคนที่มีพลังคล้ายกัน คู่แท้จึงเกิดจากคนที่มีศีลใกล้เคียงกัน ถ้าเรามีศีล คู่แท้ของเราก็จะมีศีล ไม่ใช่คนที่เข้ามาทำร้ายใจเรา 3. บุญจากการภาวนา การภาวนาเป็นการทำให้ใจนิ่ง มีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ ใจที่นิ่งจะรู้ว่าใครคือคู่แท้ และใครคือบทเรียน เมื่อใจสงบ เราจะไม่รีบ ไม่ไขว่คว้า แต่จะรอด้วยความศรัทธาและปัญญา บุญพิเศษจะมี 7 อย่างด้วยกัน ที่นำมาให้พบกับคู่แท้ก็คือ 1. บุญจากการให้อภัย ถือว่าการไม่ถือโทษ คนเก่า หรืออดีตความรักเก่าเป็นบุญใหญ่มาก เพราะใจที่ยังเกลียดยังอาฆาต จะมีพลังกรรมที่ขวางคู่แท้อยู่ และเมื่อเราให้อภัย เราจะเปิดประตูให้บุญใหม่และคนใหม่เข้ามา 2. บุญจากการช่วยเหลือผู้เดือดร้อน คือคู่แท้มักเป็นคนที่มีเมตตา ดังนั้นเมื่อเราทำบุญช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เราก็จะส่งกลับพลังแห่งความเมตตา ที่ดึงดูดคนจิตใจดี คนใจดีจะดึงดูดคนใจดี นี่คือกฎของพลังงานบุญ 3. บุญจากการดูแลพ่อแม่ การตอบแทนพระคุณพ่อแม่คือบุญสูงสุด คนที่รักพ่อแม่จริง มักจะมีคู่ชีวิตที่รักครอบครัว เพราะบุญที่จะดึงดูดคนที่รักเราจริง ก็ต้องรู้จักคุณค่าแห่งความรักแท้ 4. บุญจากการพูดดี พูดให้กำลังใจผู้อื่น ยิ้มได้ คำพูดมีพลังมหาศาลในกรรม คนที่พูดดีจะมีแสงแห่งเมตตา ในตัวเอง และแสงนั้นจะดึงดูดคนที่มีพลังเดียวกัน หากอยากเจอคู่แท้ เพียงเริ่มจากการเป็นคนพูดดีก่อน 5. บุญจากการตั้งใจไม่ทำร้ายใจใคร แม้จะไม่ได้ให้สิ่งของ แต่การไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูด หรือการกระทำก็เป็นบุญ ใจที่ไม่เบียดเบียนผู้รับ คือใจที่มีคู่แท้ จะเข้ามาได้ง่าย 6. บุญจากการเผยแพร่ ความดีแบ่งเป็นธรรมะ เรื่องดีๆ หรือทำให้คนอื่นมีกำลังใจ ยิ่งแบ่งยิ่งมีคนดีเข้ามาในชีวิต เพราะบุญนี้เป็นบุญแห่งการขยายแสงสว่าง 7. บุญจากการอธิษฐานด้วยใจบริสุทธิ์ ทุกครั้งที่ทำบุญให้อธิษฐานด้วยความตั้งใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีคู่ชีวิตที่เป็นกัลยาณมิตร ร่วมสร้างบุญ สร้างความดี การอธิษฐานคือการกำหนดทิศทางของกรรม เมื่อทำบุญแล้วอธิษฐานถูกทาง บุญจะมีแรงส่ง มาดูกันครับว่าทำบุญอย่างไรให้ไม่หลงทาง 1. อย่าทำบุญเพราะอยากได้คู่ แต่ทำเพราะอยากมีใจที่พร้อมจะรัก 2. ถ้าใจยังว้าวุ่นอยากได้อยากมี จะกลายเป็นบุญที่มีความอยากเจือปนอยู่ 3. บุญแบบนั้นจะส่งผลช้า หรือบางครั้งดึงดูดคนที่ยังไม่เหมาะสม 4. ให้ทำบุญด้วยใจสงบ ไม่หวังผล แล้วบุญจะเลือกคนที่เหมาะสมมาให้เอง มาดูสัญญาณที่จะทำให้เรารู้ว่าบุญเริ่มส่งผลแล้วนะครับ 1. ใจเริ่มนิ่งขึ้น ไม่เร่งรีบหาความรัก 2. เจอคนที่ทำให้เรามีสติ ไม่ใช่แค่มีความสุข 3. รู้สึกสบายใจ ไม่ต้องเสแสร้ง สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณของคู่แท้ ตามแรงบุญ ครับ อีกอย่างนะครับ อย่าลืมว่าเวลาเราทำบุญเสร็จแล้ว เรื่องการอธิษฐานจิต ให้ทำเป็นประจำทุกครั้งที่ถวายทาน หรือรักษาศีล หรือภาวนา เมื่อบุญถึงเวลา คู่แท้จะมาด้วยแรงแห่งบุญนะครับ ไม่ต้องไขว่คว้าเลยครับ ขอยกตัวอย่างเรื่องคู่แท้มาจากชาดกเรื่องหนึ่ง ในอดีตชาติ พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นชายหนุ่ม และมีคู่ครองที่ซื่อสัตย์ ทั้งสองช่วยกันสร้างบุญใหญ่ ทั้งการทำทาน การรักษาศีล และการภาวนา ผลบุญนี้ส่งให้ทั้งคู่เวียนมาพบกันอีกหลายภพหลายชาติ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนพอเจอกันครั้งแรก เหมือนรู้จักกันมานาน ทั้งที่เพิ่งพบกันก็เพราะเขาเคยทำบุญร่วมกันมาแล้วในอดีตชาติ มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งครับ ในสมัยพุทธกาล หญิงคนหนึ่งได้มาทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์เจ้าขา ดิฉันจะทำอย่างไรเจ้าคะ จึงจะได้สามีที่ดี และไม่เจ้าชู้ ไม่พาเราไปสู่ความทุกข์เจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ให้ดูที่ธรรมะ ไม่ใช่ที่รูปกาย คู่แท้ของเรานั้น ไม่ใช่คนที่โลกยกย่องว่าหล่อหรือสวย แต่คือคนที่มีความศรัทธา มีศีล และมีจาคะ และปัญญาที่ใกล้เคียงกับเรา เมื่อมีสิ่งเหล่านี้ จิตใจก็จะเสมอกัน เกื้อกูลกันได้ตลอดไป การเจอคู่แท้ไม่ใช่รางวัลจากการทำบุญ แต่เป็นผลของใจที่บริสุทธิ์ เมื่อเราทำดีรักษาศีล มีเมตตา ใจเราจะกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดคนที่มีพลังแบบเดียวกัน อย่ารอคู่แท้ด้วยความทุกข์ แต่จงสร้างบุญด้วยความสุข เพราะเมื่อเรามีความสุขในตัวเราเอง คู่แท้ก็จะเดินเข้ามาในเวลาที่ใช่ ที่บุญตรงกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ